นี่ครับ นายฉาบนี่เปิดฟาร์มม้าไว้ที่ตลาดงัวอีกแล้วนะนี่นี่ นี่อันนี้เอาม้ามาทำไมนะ
เอามาทับครับ
เอามาทับ ตอนนี้แม่ม้าเป็นสัตว์หรือยัง
ยังครับ
แม่ม้ายังไม่เป็นสัตว์นะ นี่ตัวนี้ครับของนายฉาบสีขาวสวยจัง มีชื่อว่า
ไอเหลือครับ
ไอ้เหลือ แม่สีสวยจริงชื่อไม่ใช้คล้องจองก็ตัวเลยเรา สีขาวนะครับตัวนี้เต้นดีไหม
เต้นดี
เออ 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 อันนี้แปลว่าอะไรเนี่ย แปลว่าอะไรมันคึกเหรอ
คึกคึก
เห็นตัวเมียแล้วมันคึกนะครับ แล้วต้องรู้รู้ดูยังไงว่าตัวเมียเป็นสัตว์อะ
มันก็จะมาหาตัวผู้แล้วมันจะยกหางแล้วมันก็จะฉี่เงี้ยครับ
อ๋อแต่นี่ยังไม่มีอาการ
ครับนี่ตัวดำมันไกล
ตัวดำใกล้แล้วใกล้แล้วมาใกล้แล้ว นี่ครับ
ยังไม่ได้มายืนหาตัวผู้มายืนฉี่
อืม
ยืน ฉี่
สวยจริงว่ะตัวนี้นี่สายพันธุ์อะไร
มาพม่าเขาซื้อมาจากแม่สอด
จริงอะ
ครับ
ซื้อมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
เรามาฝึกเต้นนะวะ
ครับ
มันเต้นได้ด้วยเหรอ
ครับซื้อติดแม่มาจากน้อยๆมาตัวเท่านี้
อ๋อมาแต่เล็กๆมีคนมาให้ราคาไหม
หมีเมื่อก่อนเขาให้กันเป็นแสนผมไม่ได้ขายเมื่อก่อนเขาให้กันแสนเจ็ดอะไรเหมือนกัน
อ้าว เหรอ แล้วเราไม่ขาย
ไม่ได้ขายนะ
ทำไมไม่ขายอ่ะ
เลี้ยงมันไว้งั้นน่ะ
อืม ธรรมดาคนมีตังครับ
ไม่ได้เลี้ยง
นี่
เลี้ยงมันไป
ไม่เดือดร้อนแต่ชอบใจรักนะ
ครับชอบที่เฉย
นี่ ชอบมาครับ เออ
ลูกมันเขาขายกันไปสองแสนกว่านะ
อ๋อมีลูกแล้วขายแล้วด้วย
ครับลูกมัน
โอ้โหวิ่งสวย มาพม่าใช่ไหมเนี่ย ไปตลาดงัวไปเจอมาอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
อ๋อ
ไปซื้อควาย
อ๋อเมื่อก่อนไปซื้อควายครับในฉาบไปซื้อควายได้ม้ามาตัวนี้มาเป็นสิบปีแล้วเนาะ
สิบกว่าปีแล้วโอ้แต่ก็สมัยเรียนนะแต่ก็ยังเรียนอยู่
โอ้โห โอ้โห ดูนี่แม่ม้านะครับรออยู่ โอเค